ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิมพาโชคเนาะค่ะเนาะ ค่ะมื้อนี้นี่แอดก็ได้เดินทางมาที่วัดปู่นาคาเนาะค่ะเนาะมาตามต่องวดนะคะ ตามต่องวดจากปู่นาคาเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วก็เฉียดไปแค่แต้มเดียวค่ะพลาดไปนิดเดียวนะคะ แต่กะบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะก็มาตามแนวทางฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮาคือเก่าเพราะว่าตัวเลขมันก็มีเขามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะเนาะวันที่หกนี่นะคะ ปู่เพิ่นจะมีการมีบุญเนาะค่ะมีบุญกับทางวัดเนาะค่ะเนาะ กะถ้า เอฟ ซี ท่านไหนอยากเฮ็ดบุญร่วมสร้างกับทางปู่กะติดต่อผ่านแอดมาได้เลยเด้อค่ะเด้อแอดจะเป็นสะพานบุญให้นะคะ ค่ะ กะไปตามแนวทางกับปู่เพิ่นเลยเนาะค่ะเนาะ กลับไปกราบนมัสการปู่เพิ่นพร้อมๆกันกับแอดเลยค่ะ แต่ก่อนจะเข้าไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เนาะค่ะ จะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนกับทางช่องพิมพาโชคนะคะ ค่ะก็เข้าไปตามแนวทางกันกับปู่พร้อมๆกันกับแอดเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
การครับผม
อ่าสาธุอยู่ดีแม่
ครับ ว่าจะมาติดตามแนวทางงวดต่องวด งวดที่แล้วเข้าล่างเข้าบนพระอาจารย์
ว่าเขาหลุดแต้มหนึ่ง
ว่าเขาบ่อ๋อรุดแต้มหนึ่ง อ๋อครับผม
ทั้งล่างทั้งบน
ครับงวดก่อนแต่งวดก่อนเนี่ยเขาเป็นล้านเนาะปูเนาะ
เออ
ที่นี่ทางแอดก็จะได้มาติดตามแนวทาง ซึ่งต่องวดงวดประจำวันที่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยสิบห้าอ่าซึ่งเพิ่นจะอ่าทั้ง หลวงปู่เพิ่นจะให้ตัวใดอ่า ติดตามครับผม
มันเป็นจังไดล่ะ มันตีปัญหาบ่แตกปานใดเว้ย
จะเป็นเป็นเลขนิมิตฝันบ่ครับผม
โอ้มันบอกแต่ว่ามันนั่นแต่เวลาเราสวดจังซี่มันต้องมีผู้ถาม
โอ้ครับผม
ถ้าสวดปุ๊บนี่มีกันเว้ามีแต่กูแต่มึง ถ้าเวลาเราสวดมีแต่เพิ่นบอกว่า ใกล้แล้วอดเอาอีกเดือนหนึ่งพอพอเขาเบิดเดือนนี้คือเพิ่นสิเปิดเต็มที่นะ
ครับผม โอ้
บาดนี้คนสิหลั่งไหลมาคือคือกุดแห่ล่ะเอาง่าย
ครับผม แบบ สิเปิดสิเปิดให้โชค ตั้งแต่งวดนี้เป็นต้นไปบ่ปู่
พุ่นน่ะสิ้นเดือนพุ่นน่ะ
โอ้สิ้นเดือน
อืม
เป็นเดือนเป็นงวดหน้า
เออเบิดเบิ่น
งวดนี้ยังบ่ได้บ่ปู่งวดนี้
ได้แต่ว่ามันสิเป็นจั่งใดหั้นนะ
บ่ <laughs>
แต่มันน่ะมันเป็นแบบลางเที่ยเพิ่นก็ให้เราลางเที่ยเพิ่นก็ให้หลุดแต้มหนึ่งจั่งซี้นะ
ครับผม ครับผมขึ้นแต้มลงแต้มสิเนาะปู่เนาะ
เออ โดนโดนมันก็ให้ให้ลงแหน่
ครับผม ถ้าให้เขาเนี่ยเขาติดต่องวดกันได้บ่ปู่
ไว้ หกงวดหรือห้างวด
หางวดซ้อนกันนี่
งวดที่เจ็ดที่เมื่อกี้นี่เนาะหลุยเนาะ
ครับผมโอ้รถเพิ่งรถเพิ่งงวดเมื่อกี้เท่านั้นเอง
อืม
โอ้แสดงว่า
ล่างก็หลุดแต้มหนึ่งหลุดแต้มหนึ่งลอตเตอรี่
แสดงว่าเขามามาหาหกงวดเพิ่งมาหลุดงวดนี้แมันบ่
แล้วบ่ได้เงิน้
โอ ครับผม
ฮะเฮ็ดให้
เอาบ่เป็นหยังครับผม
เอาอย่างละสองตัวก็พอเนาะ
ครับผม
เอาก็บ่ให้เรา
เอาให้ปู่เพิ่น เขียนด้วยกับมือเลยนะปู่เนาะ
ปากกาแดงๆได้ละปูแดงยังครึ่งหลด
<laughs>
แต่ปู่ก็มักตัวเก่าคือเก่านั่นแหละ
ครับ เลขตัวเก่าอาจจะมาตัวเก่าก็ได้มันมันบ่แน่นอนนะปู่เนาะ
แต่ว่าสิมักนำบ่นะ
ปากกาเอามาผิดอันด้วย
งวดนี้ปู่สิเฮ็ดขันน้ำมนต์บ่คะ
ยังเลยคันมันบ่มีผู้แต่งค่ายให้คันผู้คันแต่งค่ายบ่ครบมันก็สิลุยหน้าลุยหลัง
โอ
คือว่าเฮ็ดพอให้หนีซื่อหั้นนะ
้ ส่วนมากส่วนมากปู่สิเฮ็ดขันน้ำมนต์
เออลางเที่ยก็เลขน้ำมนต์
น้ำตาเทียนบ่ปู่
อืม ก็จั่งซี้ก็ให้ซองจั่งซี้ล่ะแต่กี้ก็เฮ็ดใส่นี่
โอ้ครับผม มันก็มีเครื่องก็มีผลไม้ พร้อมบ่ปู่หรือมีแต่ขันบักเบนขัน
อืม คันมันเป็นคันค่ายเราแต่งมันครบ
ขันค่ายครับผม
เงินน่ะเป็นเงินเก่า
เอาเงินตรงเงินเก่า
เอาถามแหน่ เงินแบงก์ร้อยเก่าบ่ปู่ยืมแหน่ ยืมจักเดือนหนึ่งแหน่
บ่มี
ค่าสร้างสามหัว
โอ้โอ้ยหายากแล้วปู่บัดนี้
แบ่งร้อยเก่าโอ้ยยากปูหาบ่ได้แล้ว
บ่เก็บไว้แล้ว
นั่นล่ะนั่นล่ะ
<laughs>
ค่ายมันค่ายเพิ่น
โอ้ค่ายของเพิ่นบ่ครับ
ค่ายใส่ตอนเราสิสวด
เป็นเป็นเงินเป็นเงินเหรียญบ่ได้บ่ปู่
แต่เงินเหรียญ เงินเหรียญเก่าน่ะมีอยู่
เงินเก่าหั่นคือว่าเงินเก่านี่เราเอาใส่ใส่ใส่มันครบเก้า
ครับกองเก้าเหรียญ
อืม อืมล่าง <laughs> กูเน้นให้เลยล่าง
โอ้ปู่
กูเน้นให้เลย
ส่วนมากส่วนมากจะเป็นเลขล่างบ่ปู่
แต่ปู่ปู่ว่าพุ่นปู่มักเลขล่างตัวเดียวนะสำหรับปู่นี่
ครับผม
ปู่ว่าถิ่มเด้อนี่ปู่ใส่เลิศเด้อนี่ แล้วสิซื้อลอตเตอรี่ แต่ตอนนี้หาไว้อยู่ดอก
โอ้ครับผม
จักคู่
หนึ่ง
เลขสามตัวเป็นเลขบนบ่ปู่
อืมนี่ล่างชุดล่างเลย
แต่ว่าสองแต่ว่าสองตัวเป็นเลขล่าง
ล่างเลย
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมปู่เพิ่นเขียนให้แล้วกับมือเอาพิจารณาดีแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ อ่างวดประจำวันที่สิบเจ็ดนี้
เลขตัวเก่า
อ่า
ตัวที่ทำให้ฉันหมดตังค์
ฝันว่าจังไดแน่ปู่
เพิ่นบอก
โอ้นิมิตฝันพร้อมบ่เอาแก้ของฝันนี่
คือว่าเราสวดไปนะเพิ่นสิบอกว่าตัวนั้นตัวนี้จังซี้ตัวนี้ลงล่างตัวนี้ขึ้นบนจังซี้
มันบ่ค่อยชัดปานใดเนาะสีแดงเนาะ
บ่คือสีน้ำเงิน
มันว่าแม่นอันแดงหัวใหญ่เนาะ
เบิ่งอาจารย์เขียนให้ไหม
เอาน้ำเงินทับแน่ปูมันบ่ค่อยชัดค่ะอยู่ในกล่อง
สิแถมให้อีกตัวหนึ่งเด้อเลขบน
ครับผม
นี่แถวบน เอาเพิ่นอันเลขล่างนี่ปู่มักตัวนี้ เลขบนในตัวปู่ที่เรียนแต่สามตัว
โอ้
ตัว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 รองมันซื้อดอก เลขสิบหก
อืมตัวแถม
อืม นั่นมาแง่อีหลีคือตัวนี้เก้าสี่ แต่สามตัวมักมักคักอยู่
ครับผม เอาพี่น้องจะได้ตาเด้ออ่าเบิ่งให้ดีๆให้ชัดเจน งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ หกห้าเลขสามตัว
ปี หนึ่งเสียงใดวันที่สิบเจ็ดค่ะ
โอ้วันที่สิบเจ็ดขอโทษครับผม <laughs> ติดปากพี่น้อง ปูให้มา สามตัวคือบนนะพี่น้องบนคือสี่ห้าหนึ่ง เห็นชัดเจนไหมครับสี่ห้าหนึ่ง อ่าแล้วก็เลขล่าง
แปดสี่
อ่าเก้าสี่แปดสี่ อ่าส่วนตัวที่ปูมากที่สุดคือผมวงกลมให้ ก็คือเก้าสี่พี่น้องเนาะ ตัวเน้นก็ว่าได้ นี่ครับแถมอีกตัวหนึ่งบ่ปู
อืม
แถมตัวใดแถมตัวหนึ่งหกบ่ปู
หนึ่งหกเลขบน
โอ้เป็นเลขบนบ่ปูเนาะหนึ่งหก
บน บนมันว่ามันแถวนี่มันบนเลย
ครับผม ครับบน
เพียเพียเพียจากมันขึ้นจากหาขึ้นมาเป็นตัวนี้นะ
ครับผมโอ้ยถ้าถ้าลดจากหา
มันมัน มันเป็นงอๆสิกันเป็นงอๆสิมันจะเอา
ถ้าลดจากหาแต้มนั่นจะขึ้นมาเป็นหกเลยบ่ปู
อืม แล้วมันรุนหน้ารุนหลังมัน
ครับผมเอาวันนี้บ่ลดหรอกเนาะปูเนาะมันเนาะเพราะว่าขึ้นให้แล้ว นี่ครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อ อ่าปู เพิ่นก็ให้มางวด งวดนี้แล้ว ซึ่ง ก็ให้มาสี่หาหนึ่ง เก้าสี่แปดสี่ครับ ส่วนสี่หาหนึ่งจะเป็นเลขบนเด้อพี่น้องนะเป็นเลขบน เลขบน แล้วก็หนึ่งหกสองตัว ส่วนเลขล่างก็เป็นแปดสี่เก้าสี่ นี่ครับเอาไปหาเสียง โชคสลากกินแบ่งรัฐบาลกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่าก่อนก่อนมันจะอ่านปั๊มจะเต็มก่อน ถ้าปูปล่อยไปนี่ เต็มเลยมั้งปู อ่านทันทีเลยเนาะ
อืม
ครับเนี่ย
เพราะว่าบางที่คันเอาว่าว่าว่า
กับตรงกับเลขดังนะปูเนาะ
ว่าว่าตามความจริงเนาะที่มาเอาเลขนำ
ครับผม
สมมติว่ามานำกันสี่คนจังซี่
ครับผม
กราบสอง บ่กราบอีกสอง
ครับผม
อย่าเอาไปอย่าเอาไปซะเถอะ เอาไปก็เสียเงิน
อืม
มันบ่คือกัน ในเดียวกันเพิ่นให้สมมติว่าให้ผู้เดียวจังซี่ สามคนนี่บ่ได้ยิน
โอ้ครับผม
ว่าให้เก้าหาน่ะ เมียจำจนเงือดหัวสิแตกลูกไฟได้ยินผู้เดียวคนหกคน ซื้อเด้อเก้าหาแต่เดียว การเพลอยู่เขาเอากระเป๋ามาส่ง
ดวงไผดวงมันล่ะเนาะค่ะปู่
นั่นล่ะ เออ
ปู่บวงสรวงบ่ค่ะนี่
มันบ่ได้เบิ่งหรอกเพราะว่าเฮามันหลุด
อืม
อืม
แต่ว่าหันเพิ่นเปิดคักๆคือสิ้นเดือนนี้ เพิ่นสิเปิดเต็มที่เลยบัดนี้ หมวดนาคหมวดหยังก็สิมาลำอยู่พี่
อืมค่ะ
เพิ่นสิเปิดให้เปิดให้กว้างๆเลย
วันที่หกนี่สิเฮ็ดขันน้ำมนต์นำบ่ค่ะเพราะว่าเป็นบุญใหญ่
บ่แน่
บ่แน่อาจมีช็อตเด็ดเนาะค่ะเนาะ
เพราะว่ามันจังซี่นะหนึ่ง เฮาหาเงินหาเงินค่าย แล้วมาใส่คันมันโดนหลายก็เราได้ปีหนึ่งเฮาเปลี่ยนออกจังซี่นะ
ค่ะ
เงินสร้างสามหัวเงินเก่าเฮา
ค่ะ
เอามาใส่ค่ายแล้วเอามาแจก
โอ้ต้องต้องสร้างสามหัว
ต้องสร้างสามหัว
เงินใส่ไข่
ต้องแบ่งอย่างเดียวบ่ค่ะปู่
แบ่ง
เป็นเป็นเงินเหรียญก็บ่ได้บ่ปู่
หนูมีแต่เหรียญ
เหรียญขันกาพุทธค้าจ้างแล้วไว้จะไปขาย
บ่เงินเหรียญสร้างสามหัวไหม
สร้างสามหัว
สามเศียร
สยามมินหรืออันสยามกรุง
สยามมินมั้งรอห้า
เอามาให้เบิ่งหน่อยเด้อ
อยู่บ้านพุ่นแหล้ว
เอามาหยังเอามือมา
ที่ งั้นเราก็เอาไปพิจารณาวิเคราะห์เสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลกันงวดนี้นะพี่น้องเด้อทางกันก็ขอก่อสร้างนะพี่น้องเนาะอ่าขอนมัสการครับผม
อ๋อสาธุอยู่ดีมี
ค่ะ ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางจากปู่นาคานะคะเนาะต่องวดเนาะค่ะที่ปู่เพิ่นเน้นมาให้นะคะบนกับสี่ห้าหนึ่งนะคะโตล่องกับหนึ่งหกเนาะค่ะเนาะ ล่างนะคะแปดสี่กับเก้าสี่นะคะที่วงกลมให้นะคะกับโตเน้นๆที่ปู่เพิ่นมักเนาะค่ะเนาะ ก็ลองให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาเอาไปพิจารณานะคะมักกะจัดขัดกะผ่านเนาะค่ะเนาะบ่มักกะปล่อยผ่านได้เลยนะคะ
เอามาใส่ไปโรงเรียน โอ้ เออกาแฟเอ้ยไปส่งกาแฟ
ค่ะถ้ามักชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยค่ะเด้อและที่สำคัญกดกระดิ่งไว้นะคะจะได้บ่พลาด
ไปไป
แนวทาง หรือว่าตัวดีตัวเด็ดจากทางช่องหรือว่าคลิปต่อไปจากทางช่องพิมพ์พาโชคเนาะค่ะเนาะก็เป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องได้หาคลิปดีๆเด็ดๆใหม่ๆมาให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้รับชมรับฟังกันต่อต่อไปนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะพอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ